สวัสดีคร
สวัสดีครั
บไทยัรัฐพาส
บ Thairath Plus นะครับ พวกเรานักแสดงและก็ผู้กำกับจากสาธุซีซั่น2ครับ
กูเคยคิดนะเว้ยว่าเงินแม่งซื้อได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวมึงดูดิ แม่งพากูมาอยู่จุดเนี้ย
ไม่รู้ชี้พี่แจ็ค
พี่ใครเมื่อกี้เจมส์แบบมันไม่อ้อมหลังไปเหรอ
ใครพี่ชี้ผมอ๋อชี้พี่แจ็ค
อ๋อ
พี่แจ็คกับแอลลี่
ใช่ มันพี่แจ็ค เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีศรัทธาแรงกล้าต่อพุทธศาสนามากจนลุกขึ้นมาทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา แล้วก็เป็นคนที่หาข้อมูลศาสนาอย่างลึกซึ้ง
แอลลี่ดูต้องแบบสายมูอ่ะ
อ๋ออาจจะไม่ได้ในเชิงพุทธศาสนาซะทีเดียวแต่ว่าเอลลี่ก็ยกมือไหว้ทุกอย่าง
ใช่
ใช่ป่ะ
ตอนเล่นสาธุหนูก็ไหว้ทุกอย่างจริงๆอะค่ะ หนูก็แบบเจออะไรก็ไหว้แบบซีนที่ต้องถ่ายข้างที่เขาคนแบบที่ bye bye แล้วเขาอยู่คือเรียกว่าอะไรคะ
คนที่ไปบ่ายคืออะไรวะ คนที่เขาตายแล้วอย่างนี้เหรอโกรธโกรธ
โกรธโกรธ right โกรธหนูก็ make sure I like say hi ก่อนที่จะถ่ายขอก่อนค่ะแบบไม่อยากมีเพื่อนเพิ่ม
จริงๆเป็นคนที่สนใจในพระพุทธศาสนาอะไรกันครับเพราะว่าเหมือนมันถูกซึมซับแล้วก็ เหมือนกับเชฟเราตั้งแต่ตอนเด็กครับเพราะว่าที่บ้านพ่อแม่ก็เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่ เมื่อก่อนตอนเด็กๆเกือบๆจะทุกวีคเอนด์เขาจะต้องพาผมไปที่วัดป่าที่อยู่ต่างอำเภอนะฮะเพื่อไปแบบ เหมือนกับเป็นวิธีการพบปะชาวบ้านผู้คนหรือญาติในบริเวณวัดอย่างนั้นนะฮะเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ กิจกรรมในเชิงพุทธศาสนาครับแล้วก็พอมันถึงจุดนั้นมันก็เลยเริ่มสนใจวิธีการ Presentation ของวัดในแต่ละรูปแบบขึ้นมาจนค่อยๆสะสมมาเรื่อยแล้วก็คิดประเด็นในการเล่าเรื่องพุทธพาณิชย์จากนั้นมาก็ research นะเพราะว่า research เยอะมาก develop กันตอนที่หลังจากที่คุยกับ Netflix เรียบร้อยแล้วครับมันแทบจะไปเป็นแบบเป็นเกือบเป็นร้อยวัดเลยครับเพื่อจะไปดูว่าซึ่งมันก็ไม่ได้แบบ แตกต่างกันทุกวัดนะฮะแต่ว่ามันมีวิธีการ present ในแต่ละวัดที่เขาพยายามจะให้คนเห็นในรูปแบบของการเผยแพร่ศาสนาในแต่ละ วิธีการกันเราก็เลยได้วิธีการคิดพวกนี้ออกมาเป็นข้อๆแล้วก็ตกตะกอนจนรวบรวมมากลายเป็นแบบซีรีส์เรื่องนึงขึ้นมาครับ
ผมก็ให้พี่แจ็คเป็นเจ้าอาวาสนะฮะใหญ่สุดฮะ <laughs> คุณแบบว่าต้องรันวงการในวัดแห่งนั้นนะครับ
ทำไมอ่ะ ผมคิดว่าเผ่าเพชรเป็นเจ้าอาวาสมากกว่าโรของตัวเอกชัยที่พยายามจะ
อืม
เหมือนมีตำแหน่งแล้วก็พยายามจะเหมือนพิสูจน์ตัวเองเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง
จริงๆแล้ว character ตัวละครที่มาของเอกชัยนั่นก็คือมาจากพี่แจ็คนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปเป็นพี่แจ็คที่เป็นเจ้าอาวาสที่แท้จริงอยู่ดีฮะ
เป็นเจ้าอาวาสแบบไหนกันนะ
นั่นน่ะสิ
เหรัญญิกค่ะ
อ่ะ
เรื่องเงิน
ไวยาวัจกร
ไวยาเลย
ใช่ไวยาวัจกร
ใช่ แต่ว่าไวยาวัจกรมันไอ้นี่ไปหน่อยดูถูกเพ่งเล็ง
เป็นพ่อครัวในวัด
เออเป็นพ่อครัวผมเป็นพ่อครัวในวัดเวลาแบบ เขามาแล้วแบบพุทธศาสนิกชนอยากมาแบบทำเพลแบบจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเราหรือทำโรงทานอย่างเงี้ย
เป็นเพลแบบ fine dining
เออเป็นเพลแบบ fine dining มาเลย10 component อะไรอย่างเงี้ยมาเลย
ผมมันจะเป็นเด็กวัดอะฮะใช้แรงงานช่วยทำนู่นทำนี่ ง่ายดีไม่ต้องคิดอะไรครับสำหรับผมนะผมจะได้แบบเอ้ยโอเคเราจะตามพระเราจะช่วยเขาเราจะได้ดูแล อยากดูแลพี่แจ็คอยากดูแลพี่เผ่าเพชรครับ
ไม่ชินเลยเหรอคะ I guess so ก็ได้อยู่นะคะ หรอมันได้เหรอได้แหละหรือเปล่า
เป็นคนมาปฏิบัติธรรม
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 หนูก็อยากมีแบบทำอะไรแบบมีสติมากขึ้นใช่
ได้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับความตายมั้งฮะ ผมคิดว่าทุกคนก็ต้องตายนะถึงจุดจุดหนึ่งนอกจากงานศพที่เราเห็นว่าทุกคนไปใช้วัดการตายมีทางเลือกในการที่จะ เอามาทำเป็น business ได้ค่อนข้างเยอะแยะมากๆมันมีการตายหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการการุณยฆาตวิธีการแบบ sustain ใช่ไหมที่ไปเป็นปุ๋ยหรือเปล่าให้กับโลกใบนี้หรือแม้กระทั่งการ freeze เพื่อจะ stop หยุดการตายไว้ด้วยซ้ำอ่ะผมเลยคิดว่า business เนี้ยถ้าเกิดมาเชื่อมโยงกับความเชื่อหรือความศรัทธาหรือเรื่องของวัดได้อะน่าจะ ทำเงินได้นะ
ล่าสุดผมเห็นไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะไม่รู้ AI หรือเปล่าเขาบอกว่าพอเผาแล้วเอาอัฐิมาแล้วก็ทำเป็นพลุ แล้วก็ยิงเป็นพลุก็อาจจะดีนะหมายถึงว่าสุดท้ายมันก็แบบอย่างญี่ปุ่นเขาชอบพลุมากพลุมันอาจจะเป็น symbolic ของการแบบ
ก็จริงก็จริงไปถึงสวรรค์ ของผมมันจะเปิดมูลนิธิเอาเงินบริจาคแล้วไปเปิดพอร์ตหุ้นฮะ
อ้าวมาทางนี้ฉีก
อ้าวไม่รู้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้แล้วมันน่าจะมีคนทำ ครับ
ของผมก็ไหนๆเรามีครัวที่วัดอยู่แล้วเนาะเราก็จะทำเป็นแบบแบรนด์ที่แบบ ตีเจาะกลุ่มคนที่อยากบริจาคทำทาน
ครับตั้งชื่อว่า
เป็นข้าวกล่องเลย <laughs> ชื่อว่าอะไรดี
ทะเลพุทธ
ทะเลบุญ
ก็ ว่าจะเปิดรับบริจาคเป็นเหรียญเป็นโฉนดอะไรเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปแปลง
ผมนี่ no idea ครับผมขอตามเหล่าบรรดาแบบว่าผู้หามันนี้แล้วเดี๋ยวผมเป็นแบบหุ่นเชิดให้ไม่ได้คนดีผมจะเป็นหุ่นเชิดให้คุณเอาวิธีไหนคุณก็บอกมาเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นหน้าม้าเป็นอะไรเงี้ยผมแบบมีหน้าที่รับออเดอร์ฮะ
หนูก็อาจจะไลฟ์ TikTok แบบว่า อยู่ในวัดอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็น่าจะ เป็น ใช่ใช่ใช่ไลฟ์ TikTok อ๋อรู้แล้ว <laughs> เฮ้ยขอบคุณที่ spark idea ค่ะ คือคนทางบ้านเนี่ยก็สามารถนั่งอยู่ได้เลย นั่งอยู่ที่บ้าน แล้วก็ฝากเงินมาให้หนู เพื่อไปมูให้จะได้ไม่ต้องไปไหนเลย ก็คือหนูว่าเป็นตัวแทน
ผ่านหน้าจอ
นั่นแหละค่ะอุ้ย
อันนี้ไปทำจริงดิทำจริงเลย
น่าสนใจเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวเดือนหน้าเริ่มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเริ่มไลฟ์ TikTok เมื่อไหร่ก็ฝากด้วยค่ะ
ผมกลับมาลองศึกษาแบบหลักคำสอนของศาสนาพุทธจริงๆแล้วผมชอบผมรู้สึกดีกับศาสนาพุทธมากกว่าเดิมเพราะว่าเราเห็นว่าจริงๆแล้วมันคือตัวบุคคลเท่านั้นแหละอย่างที่ผมบอกเนาะแต่ก่อนเราก็จะแบบโอ้ศาสนาพุทธงมงายอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วเราไปเราสบายใจเนาะแต่อย่างที่สองก็คือพอเรายิ่งได้เห็นมากขึ้นแหละว่าแบบพอมันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราฉุกคิดขณะที่มันมีคนที่มาแสวงหาผลประโยชน์คนที่ทำแบบธุรกิจคอร์รัปชัน มันมีกลุ่มคนที่เขาปฏิบัติจริงๆมีกลุ่มคนที่เขาทำดีจริงๆเป็นแบบพระที่ เขาก็คือสายปฏิบัติจริงๆอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าอันนั้นอ่ะยิ่งทำให้น่าเลื่อมใสมากยิ่งขึ้น
จริงๆตัวผมเองนี่แทบจะไม่เปลี่ยนเลยฮะเพราะแบบไอเดียตั้งต้นที่ผมมอง ศาสนาพุทธอ่ะผมมองจากตัวหลักผมยังมีหลวงพี่ที่ผมเคารพนับถือเหมือนเดิมที่แลกเปลี่ยนความคิดกันมีไกด์บางอย่างในการให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตแล้วก็มีเหมือนกับกลุ่มคนที่ศรัทธาในตัวหลวงพี่แล้วเขาก็เผยแผ่ศาสนาอย่างจริงใจการทำซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้ผม พอได้ไปรีเสิร์ชได้ไปหาข้อมูลได้ทำออกมาจริงๆอ่ะทำให้ผมยิ่งได้เห็น แก่นแท้ๆของศาสนาว่ามันคืออะไรครับแล้วเปลือกมันคืออะไรเราจะกระเทาะสิ่งเหล่านั้นออกมาให้เราแบบให้ทุกคนแบบมองเห็นแก่นจริงๆได้ยังไงบ้างส่วนตัวผมเองรู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนครับ
สำหรับผมว่าการเล่นสาธุไม่ได้ทำให้เรามีมุมมองที่ หมายถึงว่าไม่ได้แบบเปลี่ยนในแง่ว่าโอ้ฉันไม่ได้รักศาสนานะฉันรักศาสนานะคือผมมีความเชื่อตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแหละว่าการมีอยู่ของศาสนาเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามนึกออกไหมฮะหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่อย่างน้อยเป็นเครื่องเตือนใจให้เรามีที่ยึดเหนี่ยวในยามที่ลำบากเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้สึกว่าเราควรทำความดี แต่ผมว่าสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนมันคือสิ่งที่เป็นจริงในปัจจุบันมากกว่าไม่ใช่ซีรีส์อ่ะผมว่านะ perception เราเปลี่ยน ด้วยเหตุการณ์ที่มันเป็นจริงผมว่าเราไม่ได้สร้างเสริมหรือทำร้ายศาสนาแต่ผมว่าความเป็นจริงคือสิ่งที่ทำมากกว่า
ของแอลลี่ก็คล้ายๆพี่เจมส์อะค่ะ คือเหมือนก่อนหน้าที่จะได้เล่นสาธุหนูก็เข้าวัดตามผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปไหว้พระอะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่ได้เข้าใจจริงๆ เราดีใจที่การได้เล่นสาธุมันทำให้เราอยาก educate ตัวเองเรื่องนี้ แล้วก็เรายิ่งอยากทำให้แบบศาสนาเป็นสิ่งที่โปร่งใสเหรอ
ใช่
โปร่งใสบริสุทธิ์ เพราะมันคือสิ่งที่บริสุทธิ์มากๆ คือแบบคำสอนทุกอย่างคือเพื่อให้คนเราดีขึ้น แต่ว่ามันไม่ควรจะ มีความคิดที่แบบไม่ดีเกี่ยวกับสิ่งนี้อะค่ะ ก็ไม่อยากให้คนใช้ศาสนาเป็น วิธีการหา อะไรเข้าตัวเองผลประโยชน์เข้าตัวเองค่ะ
ของผมก็แค่รู้สึกเซอร์ไพรส์บางอย่างในมุมของการเห็นการตอบรับมากกว่าครับว่าหมายถึงว่า ตอนที่เราเล่นซีซั่น1หรือเห็นบทซีซั่น1เรามีคำถามบางอย่างที่ว่าเอ๊ะคนไทยจะเปิดใจกับแนวทางการเล่าแบบนี้ไหมแต่พอมันออกมาแล้ว feedback มันดีผมก็เลยรู้สึกเซอร์ไพรส์กับการที่คนทุกคนพร้อมที่จะเปิดใจที่จะรับคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็ยอมรับความจริงเพราะว่าผมว่าหลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วแหละในแวดวงนี้ครับแต่แค่มันยังไม่เคยมีใครเอามาพูดผมก็คิดอยู่ว่าคนเขาจะมีคนต่อต้านกันเยอะกว่าที่จะยอมรับไหมแต่ปรากฏว่ามันเป็นคนที่เปิดใจยอมรับแล้วก็มองเห็นเหมือนกันอย่างที่พวกเราเห็นดีที่เห็นทุกคนมี opinion ที่เปิดใจครับ
มันตลก
ซีเรียสหมดเลย เอาตอบแบบไม่ซีเรียสแล้วกันค่ะก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆโดนัทเป็นคนพุทธมากๆเลยนะคะโตมากับการที่การทำบุญมันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญต้องทำต่อเนื่อง ตอนเรียนโรงเรียนก็ต้องเรียนวิชาพุทธศาสนามีสวดมนต์ใหญ่วันจันทร์วันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นประธานนักเรียนนำสวดมนต์พอเรามาเล่นสาธุอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะ สิ่งที่เราทำไปอ่ะมันถึงหรือเปล่าแล้วเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่จำได้เลย ไปไหว้พระวัดดังมากที่อยุธยา ทุกคนต้องเอาเงินวาง แล้วมันเงินเยอะมากเงินสด เราเล่นสาธุแล้วนะในใจเรามันก็ question แล้วแหละแต่เราก็อยากรวยใน
แล้วเราก็วางไปด้วย
ปีนั้น เราก็จะวางแต่ก่อนถึงคิวเราอะ ก็มีเหมือนวินกับเกมอะค่ะถือถุงพลาสติกมาเขาก็หยิบเงินลงไปในถุงพลาสติกทั้งหมดอะ แล้วเขาก็เดินออกไปต่อหน้าเราแล้วคนที่อยู่ถัดจากเราเขาก็เปิดกระเป๋าตังวางเงินขอพรอะไรใช่ปะเราก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนแล้วเงินเมื่อกี้ของที่วินกับเกมมันถือไปมันไปไหนอะ พอลงมาข้างล่างก็เจอเด็กเก็บคิวค่าจัดรองเท้าค่าเฝ้ารองเท้าเราก็แบบ มันทำให้เรามีสติขึ้นนะ ว่า เอ้ยเรามาทำบุญเพราะอะไร แล้วก็การบริจาคของเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแต่ก่อนเราเชื่อว่ามันต้องเยอะ มันต้องแบบเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีแต่เดี๋ยวนี้5 บาท10 บาทก็ได้หรือการที่เรามาไหว้พระด้วยจิตใจที่มันบริสุทธิ์ของเราอ่ะ มันก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวนี้ยิ่งวัดที่มี QR code เนี่ยเราจะหยุดแบบหยุดมากๆอะว่า ไปไหน แล้วยังไงต่อก็จะเข้าถึงประเด็นที่พีทพูดว่า แล้วมันตรวจสอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโดนัทว่าสาธุมันสร้างความ ตระหนักแล้วก็ตื่นรู้ต่อเหตุการณ์นะคะ ให้กับโดนัท
ไหนว่าจะไม่ซีเรียสไง
เอาซีเรียสเหรอเมื่อกี้เราเลย <laughs> เอาเหรอ เอา
ก็อยากฝากกันนะครับผมสาธุซีซั่น2นะครับวันที่4ธันวาคมนี้ก็ดูได้ทุกตอนเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่น1ไปย้อนดูก่อนนะครับจะได้อรรถรสที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่าดูช้านะครับไม่งั้นโดน spoil แน่นอนนะครับผมพี่แจ็คมีอะไรฝากอีกไหมฮะ
ตามเจมส์เลยโอเค
นะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปดูกันครับสาธุ2ฝากด้วยครับ